Mind&Nat
บันนี่ทำอะไรน่ะ
เอช เอช
เฮ้ย
เอชเอชเอชโอเค
แอบดูแอบดูเออ
ตะปูตรงนี้ยังไม่ลงล็อกเลยเอ๊ะอีอีอี นี่ตรงนี้ก็ยังไม่เข้าล็อกดีนี่นี่นี่ ไอ้ตะปูตรงนี้ยังล่ออยู่ อืมโอเคเริ่มแน่นแล้ว บันไดตรงนี้เป็นยังไงจุดยึดตรงนี้ยังไม่โอเคนี่แน่นี่แน่ โอเคโอเค
โอ้บันนี
ไอ้บ้านบันนี่
่
เสียงอะไรอีกเนี่ย
เอ๊ะ
อะไรอีกอะชายเกิลสวัสดีมีอะไรหรือเปล่า
ไอ้ฉันกำลังส่องอยู่นานแล้วล่ะฉันเห็นเธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะเธอสร้างบ้านไม้ไว้นอนข้างนอกเหรอ
ใช่แล้วกำลังสร้างไม้ไว้เล่นนะชายเกิลไว้เป็นที่เล่นสำหรับพวกเราไง
ว้าวเจ๋งจังเลยน่ะ
จะไม่เจ๋งได้ยังไงเนี่ยบันนี่ใช้เวลาสร้างนานมากเลยแต่ว่าเหลือแค่ประตูนะชายเกิล วานชายเกิลไปเอาของในห้องเก็บของให้หน่อยดิมันเป็นบานประตูอ่ะเดี๋ยวบันนี่จะมาเป็นประตูปิดตรงนี้อันนะ
ห้องเก็บของชั้นใต้ดินใช่ไหมบันนี่
ใช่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 
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันไปหยิบให้
ฝากด้วยนะ
โอ้ยบ้านมืดจังเลยนะทำไมบันนี่เธอไม่เปิดไฟไว้เนี่ย โอ้ย แต่ว่า เฮ้ยทุกคนชายก็เพิ่งได้ข่าวมาน่ะว่าช่วงเนี้ยแต่ละบ้านมีข่าวเรื่องผีห้องใต้ดินน่ะหรือว่าเขาหลอนกันไปเองแต่ว่าก็ทำชายก็หลอนเหมือนกันนะ เอ้ยชายก็จะไปคนเดียวดีไหมเนี่ยหรือว่าชายก็เปิดประตูเรียกบันนี่อีกสักรอบหนึ่งละกันเผื่อบันนี่จะมาด้วยนะ บันนี่
ว่ายังไงชายเกิล
เออเธอพอดีฉันไปได้ข่าวเรื่องผีห้องใต้ดินมานานแล้วฉันกลัวน่ะเธอจะไปกับฉันไหม
ไม่มีหรอกผีห้องใต้ดินนะชายเกิลรีบไปเร็วเดี๋ยวบันนี่จะทำบ้านต้นไม้ตรงนี้ต่ออีกหลังหนึ่งจะมาเล่นด้วยไหมเนี่ยถ้าเล่นด้วยก็ต้องช่วยกันสิ
โอ้ โอ้เล่นด้วยเล่นด้วยโอ้ย โอ้ยฉันก็จะต้องเอาชนะความกลัว ลงไปห้องใต้ดินอันมืดมิด มืดมิดของจริง โอ้ย มืดมาก เอ๊บเอ๊บ เอ๊บเปิดไฟก่อน โอ้ โอ้ย โอ้เปิดประตูทิ้งไว้ด้วยดีกว่าไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดมันหลอนเผื่อมีอะไรจะได้รีบวิ่งขึ้นมา เอ อืตรงนั้นทำไมรู้สึกมีคนยิ้มให้ เอิ่ม เดินเดินเดินย้อนกลับไปดูอีกสักรอบสิตึ๊ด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  เออเออ เอ๊ะ เอะมุมนี้นี่นามุมนี้นี่นาเอ๊ะ เปิดไฟฉาย ส่องระยะประชิดแล้วก็ไม่เห็นนี่ เฮ้ยสงสัยชายก็จะคิดมากไปเองว่าแต่ประตูของบันนี่อยู่ไหนเนี่ย เอ
ไอ้เด้ ลืมไปว่ายังไม่ได้สั่งประตูนี่แล้วลองให้ชายเกิลไปเอาอะไรในห้องใต้ดินนะชายเกิล
เอ๊ะ
ชายเกิลบัดดี้ลืมสั่งประตูมาเก็บไว้ในห้องใต้ดินนะขอโทษขอโทษขอโทษ
อ้าว โห
โอ้ยตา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 ยแล้ว โอ้ย นี่บัดดี้ไปสั่งประตูมาแล้ว
นี่ เธอหลอกฉันลงไปปะเนี่ย
จะหลอกทำไมล่ะนี่ประตูมาแล้ว เรียบร้อย ทะเดบัดดี้ขอนำเสนอ กรงขังของคุณตำรวจ
นี่เราอยู่กรงขังกันเหรอเนี่ยจากบ้านกลายเป็นกรงขังได้ยังไงกัน
แล้ว เปิดประตูแง่
เฮ้ย
แง่เจ๊ก็เข้ามาเร็วมาดูกรงขังกัน
เฮ้ย
เป็นไงห้องโถงโออามีทั้งเตามีทั้งโต๊ะมีทั้งโซฟา เจ๋งป่ะแล้วก็มีฮีเตอร์ด้วย
เจ๋งมากเลยมันพร้อมมากเลยแต่ว่าบันนี่เธอฟังฉันก่อน เมื่อกี้
เรื่องอะไรเหรอเช็คก็ให้บัดดี้เดินออกไปหน่อยสิจะยืดขวางทำไมล่ะ
เอ้า
ขังแจ็คเกอร์ไว้
เฮ้ย
โอเค
มาอยู่บนบ้านสิมานั่งฟังด้วยกันก่อน
ทำไมต้องนั่งฟังเหรออ่ะ โอเคนั่งฟังอืม
เออ ก็คือว่าตอนที่ฉันลงไปน่ะแล้วฉันก็คิดใช่ไหมว่าห้องใต้ดินน่ะมันต้องมีผีแน่ๆน่ะฉันลงไปปุ๊บ
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ ตกลงแจ็คเกอร์เจออะไรเจอแมงมุมใช่ไหม
ไม่ใช่ ฉันลงไปปุ๊บ ฉันก็เห็น มีคนยิ้มให้ฉัน
โอ้ยมีคนยิ้มให้ก็แสดงว่ามีคนรักเอ๊ะว่าแต่ห้องใต้ดินจะมีคนยิ้มให้ชายเกิลได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ชายเกิลบ้านฉันไม่มีใคร
โอ้ยงั้นถ้าบ้านเธอไม่มีใครมันก็ต้องเป็นผีอะสิแต่ว่าพอฉันหันกลับไปดูอีกทีมันก็หายไปแล้วน่ะ
ว่าเธอตาฝาดไปนะชายเกิลฉันอยู่มาตั้งหลายเดือนหลายปีแล้วไม่เห็นจะเจอตัวอะไรเลยชายเกิลเธอนี่มั่วจริงๆเลยแฮะนี่เพื่อการที่จะพิสูจน์เราก็ต้องลงมาดูด้วยตัวเองไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ฉันเห็นที่มุมนี้
ชายเกิลเธอคิดไปเองน่ะมุมไหน
มุมนี้ มุมนี้มุมนี้มุมนี้เลย
มุมไหน ไอ้มันจะไปมีได้ไงมุมนี้มุมนี้มุมนี้น่ะ ชายเกิลมันจะไปมีได้ไงงั้นบัดดี้เดินขึ้นข้างบนก่อนละกันนะ ดูดีๆสิมันจะไปมีได้ยังไง
เฮ้ยดูดีๆ เออ บันนี่โอ้วิ่งไม่ถูกเลยวิ่งชนโอ้ตายแล้วหลง
อะไรอีกของเธอเนี่ยชายเกิลมันเป็นอะไรฮะ
โอ้ร้อนร้อนร้อน เฮ้อ ก็พอเธอเดินขึ้นไปแล้วก็มุมเดิมเลยมุมนี้แหละเออ
อะไรมันไม่มีก็บันนี่เดินขึ้นเดินลงหลายรอบแล้วนะชายเกิล เธอดูดีๆสิว่ามันมีจริงหรือเปล่าล่ะโอ้ตายแล้ว
โอ้ยดูดีๆอีกสักรอบก็ได้ได้ได้เอ้ยได้ บันนี่
โอ้ ไอ้แล้วชายก็ทำไมเรียกอะไรนักหนาเนี่ยเป็นอะไร
มันอยู่มุมนี้
ทำไมจะต้องตะโกนโวกเวกโวยวายไปด้วยเดี๋ยวบันนี่ไม่เข้าใจเลยชายเกิลมันมีอะไรตรงนี้มันมีอะไรบันนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากตรงนู้นจะมีอะไรน่ะ
ฉันบอกแล้วได้
มันไม่ใช่ตัวอะไรเนี่ย นี่มันผีหน้ายิ้มนี่ชายเกิล
ใช่อะสิ
โอ้ยนอนทับกันตายเลย
เฮ้ย
อะดองเด้งดองเด้งอะดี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  ดีดีชายเกิลเธอนอนทับพุงฉันน่ะนะ
ฉันสิงร่างเธออยู่ตัวนี้แหละที่ฉันพยายามบอกเธอ บันนี่เร
ว้าย
็ ว
ว้ายทุกคนหนีเร็วทุกคนหนีเร็วมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวดำๆกันทำไมชายเกิลรีบมาเร็วรีบมาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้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 รีบไปรีบไป
เร็วบันนี้จะปิดบ้านแล้วนะบันนี้จะปิดบ้านแล้วนะถ้าไม่ขึ้นมานะ
โอ้โอ้ โอ้ยเธอขวางเธอขวาง
โอเค ปิดประตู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 
ปิดไว้ปิดไว้ เฮ้ย เฮ้ย
เค สำนักเจ้าผีหน้ายิ้มโดนขังอยู่ข้างนอกแล้วเป็นไงล่ะ เอ๊ะหรือพวกเราโดนขังอยู่ข้างในนะชายเกิล
ฉันว่าเราเดินขังอยู่ข้างใน ฉันว่านะคืนเนี้ยนอนนี่เถอะบันนี่ฉันก็ไม่รู้ว่าที่บ้านฉันห้องใต้ดินบ้านฉันจะมีผีหน้ายิ้มอีกหรือเปล่านะเห็นเขาล่ำลือกันมานะว่าทุกบ้านช่วงนี้มีผีหน้ายิ้มหรือผีห้องใต้ดินซ่อนตัวอยู่ตลอดเลย เฮ้ย
โอ้ไม่ชายเกิลถ้าจะนอนตรงนี้เนี่ยเราต้องตกลงกันก่อนนะบันนี่นอนโซฟา
เออฉันก็นั่งตรงนี้ก็ได้นี่
ไม่แต่ว่าบันนี่ขายาวนะบันนี่ก็ต้องนอนโซฟา
เอาฉันก็นอนพื้นก็ได้
ดีมากชายเกิลเป็นผู้หญิงต้องเสียสละให้ผู้ชายนะยุคนี้มันยุคแห่ง equation คือการเท่าเทียมกันอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเคบันนี่เฮ้ยทุกคนถ้าใค
อย่างนี้ก็ได้ชายเกิลนอนคนละครึ่ง
ร
นอนคนละครึ่งนี่
โอเคโอเคได้เลยถ้าใครเห็นเจ้าผีหน้ายิ้มอีกนะช่วยบอกชายเก้ากับบันนี่หน่อยนะว่าถ้ามันจะออกมาแล้วนะเราจะได้จัดการถูกหรือเตรียมตัวถูก
มันเข้ามาไม่ได้หรอกชายเกิลเพราะว่าเราปิดขังมันไว้ข้างนอกเรียบร้อยแล้วเจ้าผีหน้ายิ้มมันจะมาได้ยังไง
โอ้ย
ฮะ
มาไม่ได้ก็มาไม่ได้
ฮะ ฮะฮะฮะ ออกมาไม่ได้หรอกเจ้าผีหน้ายิ้มเพราะว่าเราอยู่ข้างใน
อ่าสอดส่องเข้าไปสิ
ไม่มีทางที่จะมาทำร้ายเราได้ มันโผล่อยู่ข้างหน้าเรานะชายเกิลเธอเห็นเปล่า
เออ เออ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 เห็นเห็นเห็นเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยบันนี่
ดูมันหลอนมากเลยนะชายเกิลมันเข้ามาแล้ว
เธอ เอ้
โอ้มันเปิดประตูได้ด้วยอาย
ย
ยกประตู
ปิด
ปิดไว้เหมือนเดิม
เอาประตูปิดโอ้ยบันนี่เธอโดนดึงลงไปเหรอ
เปล่าไม่ได้โดนประตูหนีบ
อ้า
ส่วนเธอโดนผีหลอกชายเกิล
ว โอ้ยเมื่อกี้ฉันคิดว่าเธอโดนลากลงไปจากบ้านน่ะ
โอ้ไม่ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะ
นั่นนะสิทีนี้เราควรจะไปอยู่ไหนดีนะ